สวัสดีครับมาถึงก็ด้วยข่าวร้ายที่ทำให้ราคา XRP ร่วงลงไปเมื่อคืนนะครับ คือข่าวร้ายเราก็แจ้งนะครับ ข่าวร้ายที่ทำให้ราคา XRP ร่วงหนักกว่าเหรียญอื่นๆเลย ก็ผมมารีบสรุปให้ได้ฟังกันนะครับ คือเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นก็คือ ศาลชั้นต้นโดยผู้พิพากษาทอเรสเนี่ยก็คือคนที่ดูแลคดีระหว่าง Ripple กับ SEC เนี่ยนะครับ ปฏิเสธคำร้องของ คู่กรณีในการขอให้ศาลมีคำตัดสินเกี่ยวกับที่คู่กรณีคือ Ripple กับ SEC เนี่ยร่วมกันขอมา โดยที่บอกว่าศาลถ้าเกิดว่าศาลกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยศาลจะปฏิเสธคำร้องของคู่กรณีโดยถือว่าขั้นตอนไม่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนยังไงไม่ถูกต้องเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับ แต่ยังไงก็ดีเนี่ยทาง CLO ของ Ripple Stuart Alderoty เนี่ยก็ออกมาตอบกลับว่าคำสั่งในวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชัยชนะของ Ripple นะครับ เช่นเรื่องของ XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์เนี่ยไม่ใช่ Security เนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกังวลด้านขั้นตอนในการยกฟ้องตามคำร้องของ Ripple แล้วก็ทาง SEC นะครับ คือ Ripple กับ SEC เนี่ยก็เห็นด้วยเต็มที่ที่จะยุติคดีนี้นะครับ ร่วมกันเห็นด้วยว่าจะยุติคดีนี้ก็เลยทำเรื่องขอทางศาลชั้นต้นไปนะครับทาง Ripple กับ SEC ก็จะนำเรื่องนี้กลับไปหารือกับศาลชั้นต้นอีกครั้งนะครับ สรุปก็คือเหมือนกับอะไรผัวเมียตีกัน แล้วก็เรื่องไปถึงศาลอุทธรณ์แล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยสรุปว่าผัวยอมจ่ายเมียที่ 50 ล้านเหรียญนะครับ น้อยกว่าที่ศาลชั้นต้นเนี่ยสั่งให้จ่ายที่ 125 ล้านเหรียญ พอผัวเมียดีกันได้แล้วที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยก็เลยเอาที่ตกลงกันนะกลับไปบอกศาลชั้นต้น ที่อุตส่าห์พิจารณาคดีมาเกือบ 4 ปีแล้วนะครับว่า จะตกลงกันที่ Ripple จะจ่ายแค่ 50 ล้านเหรียญเท่านั้นนะ ใครเป็นศาลชั้นต้นก็อาจจะรู้สึกน้อยบ้างนะครับ โดยเฉพาะขั้นตอนที่มาแจ้งต่อศาลชั้นต้นอาจจะดูรวบรัดไปหน่อย ศาลก็เลยขอให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคุยกับศาลชั้นต้นใหม่นะครับ คือมันมีหลายเรื่องในคดีเนี่ยที่จะต้องคุยกัน เพราะว่ามันเป็นคดีที่ปิดจบไปแล้วนะครับ คือเวลาทั้งคู่ผัวเมียจะดีกันก็เอาแบบง่ายๆเลยคือศาล ชั้นต้นเนี่ยเสียเวลาตัดสินมาเกือบ 4 ปีนะก็มันก็ต้องทำตามขั้นตอนที่ควรจะเป็น เพราะว่ามันมีผลกระทบทางกฎหมายด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่กับทาง Ripple นะครับ เวลาเลิกทะเลาะกันจะดีกันแล้วเนี่ยให้ศาลชั้นต้นเหมือนประทับตาแค่นั้นไม่ได้นะคือคดีมันปิดไปแล้ว ก็ตัดสินไปแล้วว่า 125 ล้านเหรียญเนี่ยยังมี injunction อีกนะครับ ก็คือคำสั่งห้ามอีกนะครับ มันไปเปลี่ยนคำตัดสินของศาลชั้นต้นด้วยนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า Ripple กับ SEC เนี่ยใช้ฟอร์มคำร้องผิดแค่นั้นนะครับ คือตอนนี้ยังมั่วๆมึนๆอยู่ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแต่ว่าเรื่องแบบฟอร์มที่ทาง Ripple กับ SEC ใช้เนี่ยก็น่าจะผิดจริงอยู่นะครับ คราวนี้ก็เลยเราก็มาดูกันนะครับว่าเอกสารที่ทาง Ripple กับ SEC เนี่ยส่งให้ศาลชั้นต้นเนี่ยมันแย่หรือมันมีช่องโหว่หรือมันผิดหรือว่ายังไงนะครับ มันไม่โอเคตรงไหนนะครับ คือในเอกสาร2หน้าที่ส่งให้ทางศาลชั้นต้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะน้อยไปหน่อยนะครับ ได้เขียนไว้ว่าทางจำเลย Ripple Lab Inc. เนี่ยก็ต่อไปเรียกว่า Ripple นะครับก็ผ่านทางทนายความผู้ลงนามด้านล่างเนี้ยขอยื่นคำร้องเพื่อขอวินิจฉัยโดยนัยยะนะครับภายใต้กฎ 62.1 เนี่ยแล้วก็ขอบรรเทาทุกข์จากคำพิพากษาขั้นสุดท้ายภายใต้กฎ 60 วงเล็บ B นะครับโดยขอให้ศาลเนี่ยระบุจะอนุมัติการบรรเทาทุกข์ตามที่ร้องขอเมื่อส่งกลับจากศาลอุทธรณ์แห่งที่ 2 เพื่อสนับสนุนคำร้องนี้ คือ Ripple ระบุตามนี้นะครับคืออ้างอิงจากคำตัดสินเดิมเมื่อวันที่ 7 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วนะครับศาลได้พิพากษาคำตัดสินสุดท้ายที่ห้าม Ripple ละเมิดมาตรา 5 ของพระราชบัญญัติหลักทรัพย์ปี 1933 แล้วก็กำหนดโทษทางแพ่งเป็นเงิน 125,035,150 ดอลลาร์นะครับโดยศาลได้ระงับการบังคับใช้ค่าปรับระหว่างรอการอุทธรณ์นะครับแล้วก็สั่งให้ทาง Ripple เนี่ยฝากค่าปรับไว้ในบัญชีที่มันมีแบบดอกเบี้ยด้วยนะครับ ต่อมาเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาปี 2025 เนี่ย Ripple กับ SEC เนี่ยได้ลงนามในข้อตกลงยุติข้อพิพาทนะครับก็เรียกว่าข้อตกลงเนี่ยแหละโดยมีเงื่อนไขว่าทางศาลจะต้องยกเลิกคำสั่งห้ามนะครับ injunction เนี่ยแล้วก็ลดค่าปรับทางแพ่งลงเหลือ 50 ล้านดอลลาร์ด้วย ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยระบุว่า Ripple จะจ่ายเงิน 50 ล้านดอลลาร์ให้กับทาง SEC เพื่อยุติข้อเรียกร้องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดที่ถูก กล่าวหานะครับ ฟังถึงจุดนี้แล้วก็ฟังง่ายๆว่า Ripple กับทาง SEC เนี่ยเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วจะยกเลิกคำสั่งห้ามด้วยแล้วก็คือคำสั่งห้ามเนี่ยมันยังไงศาลชั้นต้นเขาตัดสินไปหมดแล้วอะแล้วก็คดีมันปิดไปแล้วด้วยนะครับอันนี้คือจะอยู่ดีจะมากลับมาตกลงกันเองแล้วก็จะให้ศาลชั้นต้นเปลี่ยนคำตัดสินด้วยนะครับเปลี่ยนทางไอ้ค่าปรับทางแพ่งเหลือแค่50ล้านดอลลาร์ด้วยนะครับศาลชั้นต้นบอกใจเย็นใจเย็นต้องมาคุยกันก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีจะให้ทำอย่างนี้ได้เลย ก็มันมีสาเหตุอะไรยังไงก็คงจะต้องมาฟังกันว่าศาลชั้นต้นเนี่ยมีจุดไหนอะไรยังไงที่ยังติดขัดอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าทางผัวเมียก็ตกลงกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นศาลชั้นต้นก็อาจจะแค่ทำให้มันถูกตามระเบียบตามกฎตามขั้นตอนอะไรต่างๆมากกว่านะครับทั้งนี้ในเอกสารนะครับมันก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเหตุผลในการให้ความช่วยเหลือสถานการณ์พิเศษที่ได้สมควรได้รับการช่วยเหลือการพิจารณาผลประโยชน์สาธารณะหรือว่าความเหมาะสมการลดค่าปรับเนี่ยทาง Ripple กับ SEC เนี่ยก็ได้ส่งเอกสารที่ให้รายละเอียดว่าทำไมถึงจะต้องช่วยเหลือทำไมถึงจะต้องพิจารณาผลประโยชน์สาธารณะแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับความเหมาะสมการลดค่าปรับเนี่ยก็ให้เหตุผลไปแค่สั้นๆนะครับไม่กี่บรรทัดเอง ก็บทสรุปนะครับว่า ทาง Ripple กับ SEC ก็ตกลงขอความกรุณาให้ศาลเนี่ยแสดงความเต็มใจที่จะให้ความร่วมมือตามข้อเรียกร้องภายใต้กฎ 60 วงเล็บ B แล้วก็ยุติการยื่นคำร้องนี้ครับเนื้อหามันก็มีแค่นี้แหละซึ่งศาลชั้นต้นเนี่ยเขาไม่โอเคนะครับโดยบอกว่าให้มาคุยกันใหม่ก็ประมาณแค่นั้นถามว่าน่าจะมีอะไรหรือเปล่าตอบก็คือ น่าจะไม่มีอะไรนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยระดับทนายของ Ripple กับ SEC เนี่ยน่าจะรู้เรื่องดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทั้งคู่ก็โอเคที่จะยอมความกันอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นการเขาบอกว่ามันเป็นการทดสอบผู้พิพากษาทอเรสว่าคือถ้าเกิดว่ายื่นขอแบบดื้อๆแบบง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยทางศาลชั้นต้นจะยอมแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับ แต่นี่ศาลชั้นต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมแบบง่ายๆ เลยจะต้องมีพิธีการตามระเบียบให้มันเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นประมาณนั้น อีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเป็นการถ่วงเวลาที่จะตกลงกันออกไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างนะครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าการส่งเอกสารแบบนี้ไปศาลชั้นต้นเนี่ยน่าจะมีการตีกลับหรือน่าจะไม่ผ่านลักษณะนั้น ซึ่งอาจจะเป็นดูเหมือนเป็นการถ่วงเวลาเพื่ออะไรสักอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้ใครได้ซื้อเก็บเหรียญ XRP อีกทีก่อนหรือเปล่า ก็ว่ากันไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะคือ 2 ฝ่ายนะผัวเมียตกลงกันแล้วเนี่ยทางศาลชั้นต้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่มันดูเหมือนว่าศาลเนี่ยอาจจะ รู้สึกเซ็งๆหน่อย คือทะเลาะกันแทบตายนะครับทะเลาะกันมาเกือบ4 ปี สุดท้ายเวลาจะดีกันก็แบบอยากจะรีบๆจบๆกลับบ้านกันซะงั้นนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าด้านคดีความตรงนี้จะรีบมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนข่าวอื่นๆก็เอานี้เอามาเป็นข่าวลือนะครับ เรื่อง Meta เนี่ยหรือว่า Facebook เนี่ยจะซื้อ Ripple ก็อันนี้เป็นข่าวลือจริงๆนะครับ เพราะว่ามันลือมาแบบนี้หลายปีมากแล้วตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วเลยนะครับ มีมาเรื่อยๆ แต่ว่าคราวนี้ที่ลือกันเนี่ย คือมันเป็นเรื่องที่ทาง CEO Mark Zuckerberg นะครับ ก็บอกว่า cross border payment เนี่ยจะทำกำไรให้กับ Meta ได้ถึงเท่าตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข่าว Meta กับบล็อกเชนอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่กับทาง Ripple นะครับ ก็อย่างเช่นข่าวกับทาง Stellar XLM ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ข่าวลือนะครับ ไม่น่าจะเป็นจริงได้ครับ จะซื้อ Ripple ก็เป็นแค่ข่าวลือ เพราะว่าไม่มีทางที่จะซื้อ Ripple ได้แน่นอนนะครับ เอาว่าเอามาฝากกันนะครับ ก็ให้รู้ว่ามันมีข่าวลือประเภทนี้อยู่ ส่วนข่าวของ Ripple XRP อื่นๆ ก็ Ripple ประกาศเปิดตัวโครงการนำร่องครั้งที่ 2 ในปีนี้ร่วมกับทาง Mercy Corps Ventures นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Unlocking Opportunity โดยทาง Ripple เนี่ยมีความร่วมมือกับ WEIA เปิดตัวโครงการนำร่อง XRPL เพื่อสนับสนุนเกษตรกรโคลอมเบีย 300 รายด้วยไอ้คะแนนเครดิต แล้วก็รายได้ของเกษตรกรด้วยการใช้งานบน XRP Ledger นะครับ รายละเอียดก็ใครสนใจลองเข้าไปดูได้ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนครับ เอาข่าวแบบน่าตกใจ น่าเซ็งๆ น่าเบื่ออีกแล้วนะครับ ราคาร่วงอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคืบหน้ายังไงจะรีบเอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งกันแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สั้นๆแค่นี้สวัสดีครับ